นั่น
เอาครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ FC บ่าวทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงวัวครับพี่น้องนะครับ
คลิปเจ้าเดี๋ยวโทษน้ำเลยคลิปผู้ว่าจะถ่ายคนจะไม่อยากถ่ายเหรอผู้ใดมาถ่าย
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับพี่น้องนะครับเป็นเสาร์วันพุธนะครับ สำหรับที่ตั้งตลาดนะครับ อยู่บ้านหันนะครับตำบลเขาอำเภอเขา อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดอยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับตลาดยังเปิดทำการปกตินะครับ หาลางคนว่าปีใหม่เพิ่นสิเปิดบ่น้อนะครับ หลายๆตลาดนะครับที่บ่าวถามมาก็เปิดทำการนะครับปกตินะครับให้พี่น้องนะครับผู้ใดเงินได้ทองนะครับ อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับอยากซื้องัวให้พ่อให้แม่เลี้ยงนะครับ เข้ามาเรียกซื้อได้ปกติทุกตลาดนะครับพี่น้องนะครับตามที่บ่าวถามมานะครับบ่ปิดจักตลาดนะครับผม แต่ว่าคนสิน้อยสิหลายก็ อยู่กับ <coughs> การ สะดวกนะครับของแต่ละคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาชมราคากันนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือหันนะครับ เดี๋ยวบอยจะพาไปชมตัวเลขแหกมันนะครับ เบิ่งแม่นางแดงๆครับพี่น้องนะครับเบิ่งสายพันธุกรรมนะครับเป็นจังไดนะครับ เอา ได้บ่นี่ เบิ่งครับพี่น้องนะครับงัวงามทางบ้านหันนะครับ มีแต่เกียรติประกวดนะครับพี่น้องนะครับทางนี้นะครับงามๆเลยครับแรงพอพันธุ์ก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องนะครับของเสียตัวเพิ่นนะครับเอา ตัวแรกนะครับ
ครับนี่ต้องรอบสองเนาะ
แม่มันบ่พ่อ
นานตัวท้องแล้วแต่ว่า
เอา
ประกันท้องผู้
ประกันท้องนะครับพี่น้องนะครับ
ได้ซื้อก็ตัวดี
ราคาเท่าไหร่พ่อน้อง
ราคา57ครับ
57,000 บาทนะครับเป็นหัวโล้นครับพี่น้องนะครับ
ครับ หัวโลด ท้อง31
ท้องกับ31นะครับมิสเตอร์นะครับ KF31 ครับพี่น้องนะครับผลงาน
วันที่เดี๋ยวจะทายจะจัดให้เขาเบิ่ง
ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับผมนี่แหละติดรอบ2นะครับ วันที่25ตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกานะครับธันวานะครับ3เดือนนะพ่อเนาะ
2 เดือน
2 เดือนกว่านะครับนี่แหละครับ สูงประมาณ145ครับพี่น้องนะครับเป็นงัวหัวโล้นนะครับแต่งเขาไว้แต่น้อยนะครับสาวท้องแรกครับพี่น้องนะครับ ยืน ยังมุม แสงเขาจักน้อยครับพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวจริงงามนะครับเม็ดสีแดงดีนะครับเป็นงัวหัวโล้นนะครับ
มันเป็นลูก KF3 ไอ้520
แต่งเขา โอ้มันเป็นลูกของ520เนาะพ่อเนาะ
ครับลูกไอ้มดแดง
นะครับ แต่ว่าใบเกิดบ่เห็นเนาะ
ใบเกิดพวกเห็น
เบิ่งครับพี่น้องนิสัยหูเชื่องดีนะครับจับได้ใบได้แต่ใบวนเบิ่งบั้นท้ายจักหน่อยนะครับ เบิ่งบั้นท้ายนะครับเบิ่งฝ้อยหาง บั้นท้ายดีนะครับเอา ฝ้อยหางงามนะครับสภาพสมบูรณ์บ่ได้เข้มนะครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้เอาไปเลี้ยงนะครับ บ่แดงแต่เขียวแล้วพอเนาะ
บ่มีบ่ติขาวเลยว่าจะ
บ่แดงแต่เขียวครับพี่น้องนะครับ
ว่า แดงได้เหี่ยว
57,000นะครับ
เบอร์7ยังต่อร่องได้นิดหน่อยอยู่ครับ
ต่อได้อีกนะครับลดได้นะครับแล้วก็ร่วมส่งให้นะครับผู้ใดอยู่ไกลเพิ่นก็โทรมาพูดคุยนะครับราคาก็สามารถต่อรองกันได้นะครับพูดคุยกันได้คือเก่านะครับรถส่งก็มีให้ครับพี่น้องนะครับ
ต้อง 100 กิโลครับ
บ่ต้องห่วงนะครับ เอา
100 กิโล
ตอนนี้ตีคนประกันเนาะพ่อน้อมเนาะ
ประกันทุกอย่างครับ
เอาประกันให้ซื้อยังนะครับ
ครับประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่าง
เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อบัดนี้พี่น้องเฮาอยากได้
ครับ 064
064
651
651
3368ครับ
3368นะครับเอาพ่อน้อมง่วงงามทางอำเภอเมืองสารคามครับพี่น้องนะครับเอามักก็โทรมาพูดคุยนะครับราคาต่อรองกันเอานะครับ
ครับ ตัวมาเลยหนึ่งง้อท้อง
บอยก็เป็นสื่อกลางนะครับให้พี่น้องนะครับได้เรียกเบิ่งของงามๆครับพี่น้องนะครับเอาสายพันธุกรรมดีมาเอาไปเก็บไว้ครับพี่น้องนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับกับ น้องเพิ่นนะครับ จักบาทก่อน <laughs> อันนี้ จักบาทครับราคา
49ครับ
49,000 บาทครับพี่น้องนะครับโอ้เนื้อหนังไหม ลูกสาวพ่อใดครับนี่
ไล่เสียบครับ
ลูกอิหยังก่อน
เดี๋ยวไล่เสียบครับ
วายเสียด ทศพลบ่ ลูกสาวทศพลนะครับเห็นตีเบอร์ข้างตัวนะครับใบเอฟมีบ่
รออยู่ครับ
รอใบเอฟเนาะนะครับอายุจักเดือนแล้วตอนนี้
9 เดือน
8-9 เดือนนะครับเบิ่งตะหนอกครับพี่น้องนะครับ โอ้อัตลักษณ์ชัดเจนนี่คือตะหนอกครับพี่น้องนะครับตะหนอกตั้งนะครับหลังตรงนะครับ เยี่ยมโตนะครับ ฉีดลางนะครับ โอ้ลำโตฉีดลางครับพี่น้องนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ เบิ่ง งามครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีสภาพเล็บไม่มีปัญหานะครับล่อใบ F นะครับเป็นงัว F1 นะครับ ตี F1 มานะครับ นี่ตัวเลขข้างโตครับพี่น้องนะครับ สวยๆนะครับ ตันนอกตั้งขาตรงนะครับ สำหรับผู้ใดมองหาสายพันธุกรรมนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวYZ116 นะครับเจ้าทศพลนะครับผม เบิ่งครับผลงานการจ่ายลูกนะครับ งามมีดีครับพี่น้องนะครับสูงประมาณ130บวกครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นงัวน้อยอยู่ เบิ่งตะหนอกครับ โอ้มีหล่มเลยครับพี่น้องตะหนอกบักใหญ่นะครับ เอา มักจังซี่นะครับ ทักมาหาน้องเพิ่นนะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนครับผม063 680 9974เอาซื้อไว้ยังก่อน เอา น้องนุนะครับอยู่ยังตลาดครับพี่น้องนะครับทางบ้านบ่าวเยอะคนละนะครับมักก็โทรสอบถามน้องเพิ่นเบิ่งนะครับเทียราคาไปกันได้คุยกันได้ก็ไปเก่าเนาะ เอา ตำนี้ส่วนอื่นนะครับบ่ายไทยบ่ฮอดบ่ถึงให้โทรสอบถามเจ้าของงัวเอาเด้อครับพี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับสิเป็นจังไดนะครับ เอาเดี๋ยวขยับเข้าไปในตลาดอีกจักหน้อยครับพี่น้องนะครับ บรรดางัวงามก็ถือว่า พอมีให้เลือกนะครับหลายคือกันนะครับ บ่อยคอยย่างเข้าไปชมนะครับ งัวหลาย เดี๋ยวมาชมแม่สาวงามๆอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แม่สาวไว้พี่
แม่นครับแม่สาว
แม่สาวครับพี่น้องนะครับราคาอะไรในพี่
เปิดไว้75,000ครับตัวนี้
75เนาะ
แม่น
เอา 75,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาห้องนะครับเป็นแม่สาวนะครับตัวเพิ่นเองเป็นลูกสาวพอได้พี่
ลูกCY096ครับ
ลูกสาว CY096 ครับพี่น้องนะครับเบิ่ง ความหนาความย่นนะครับของลำโตครับพี่น้องนะครับเบิ่งฉีดลังนะครับ งามๆครับพี่น้องนะครับบั้นท้ายสวยนะครับลำโต smooth นะครับหนอกตั้งขาตรงนะครับ 75,000 บาทเนาะพี่เนาะ
แม่นครับต่อได้
สูงประมาณเท่าไหร่พี่ได้วัดบ่
บ่ได้วัดครับ
ก็สิ145บวกๆนี่เนาะนะครับ
140อยู่หรอครับ
เอา เป็นงัวตัวเยอะตัวดีเลยครับพี่น้องนะครับราคาก็ ถือว่า สวยงามนะครับ 75,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับ ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยราคากันเข้ามาได้อีกนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วพี่ตัวนี้
ประมาณ16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับ
16 เดือน17 เดือน
สาวน้อยฟันน้ำนมครับพี่น้องนะครับ
ครับฟันน้ำนมอยู่
โอ้เบิ่งหนังข้อนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นิสัยหูเชื่องดีนะครับจับได้บายได้นะครับ
ได้ไปได้ครับผมมีตำหนิใส่
75,000 บาทราคาห้องไว้นะครับก็ต่อรองพูดคุยกันได้เก่าครับพี่น้องนะครับราคาเปิดนะครับ
5,000
เอาตัวต่อไป เจ้าบ่าวพี่ตัวนี้
ตัวนี้กับลูกที่ไว้ถึงเขาหกกันครับ
ตัวนี้ก็ลูก CY096 คือกันนะครับ
ตัวนี้69,000
69,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาห้องนะครับ ก็ต่อรองพูดคุยกันได้นะครับงัวทุกตัวที่มันเปิดไว้นะครับ เอายืนบดีเล็กน้อยครับพี่น้องนะครับ
ลูกตั้งร้อยไงร้อยรุ่นนั่นแหละ
ตัวนี้ก็งามเหมือนกันนะครับตัวนี้บ่มีด่างครับพี่น้องนะครับแดงดีนะครับแดงดีไม่มีด่างนะครับ เบิ่ง เอา น่าจะมานำกันเนาะ
ครับ
ห่วงกันครับพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เนื้อตัวดีนะครับลำตัวดีคือกันนะครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหานะครับงัวหัวโล้นนะครับไปใส่คอกใส่ฟาร์มครับพี่น้องนะครับสองตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับเหมาะกับการ เป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ 69,000 กับ 75,000 นะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับ ทุกตัวพูดคุยต่อรองกันได้กับเจ้าของนะครับ ตอนนี้ทายบ่ฮอดก็โทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอานะครับ อยากฮู้ตื้นลึกหนาบางครับพี่น้องนะครับ
83
นั่นไปถาม
เบอร์ละบ่พี่
ครับมีสองตัว
เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับผม
061
061
661
661
2875
2875 นะครับเอาห้อยบีอยู่
ครับ สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิ101ครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจอยากเข้าไปชมเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องเข้าไปได้นะครับ มีแตะเกียรติงัวงามแหละครับอยู่ขอกเพิ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆมันๆครับพี่บีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับ โอ้ยังขังมามีแต่ของแท้ครับพี่น้องนะครับ เอาเจ้าบาทได้ตัวนี้ขายแล้วบ่
ตัวนี้70ครับ
70,000นะครับหย่อนเสียงจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ
ดีวายเอ็มหนึ่ง
ผสมไปพี่
บัว
เอางัว F1 ครับพี่น้องนะครับใบไม้เนาะพี่เนาะ
แมนมีใบแล้วครับ
เอาลูกสาวพ่ออะไรพี่ตัวนี้
ดีวาย096
ลูกสาว CY096 ครับพี่น้องนะครับพอพันธุ์ดังนะครับ สีเอินว่าในตำนานก็เว้าได้แล้วครับพี่น้องนะครับ สวยๆนะครับเกียรติลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วครับพี่น้องสำหรับเจ้า CY นะครับสายพันธุกรรมชัดเจนนะครับทรงลูกบ่ต้องห่วงนะครับ ถือว่า สวยๆนะครับอายุจักปีจักเดือนเลยพี่
23 เดือน
เอางัว23 เดือนนะครับกำลังสีทายเขียวนี่พี่เนาะ
แมนแมนแมน
กำลังสีทายเขียวครับพี่น้องนะครับส่วนสูงประมาณ147ถึง50ได้นะครับผมเป็นงัวยาวนะครับเหยียดเยอะดีนะครับ 75,000 บาทนะพี่เนาะ
70,000ครับ
โอ้70,000นี่สิ
แมน
บ่อยก็ไปเพิ่มราคาให้เพิ่นนะครับเอาราคาเปิดไว้ครับพี่น้องนะครับต่อรองกันได้คือเก่านะครับ เอาตัวนั้นแม่นบ่
แมน
โอ้แม่นตัวนี้นะครับจักว่าได้
เริ่ม85
85,000นะครับงัวเสากันเนาะ
แมน
ได้หัวทองบ่ว่าเป็นราคา
อยู่ทำกันแหละ
อายุซ้ำกันนะครับตัวนี้ลูกตัวใด
ลูกทศพล
ลูกสาว YZ116 ครับพี่น้องนะครับเจ้าทศพลนะครับ ตัวนี้ก็ F1 คือกัน
แมน
นะครับ โอ้เลขงามครับพี่น้องนะครับเลขข้างโตตองเก่าเลยครับ สำหรับผู้ใดนะครับอยากได้ไปเสริมบารมีครับพี่น้องนะครับ เลขข้างโตตองเก่านะครับ F1 นะครับตองเก้าครับพี่น้องนะครับ โตเลขงามๆนะครับ
สามครบ
เอานอกสวยนะครับหน้าสวยตัวนี้นะครับ สูงประมาณ140กว่าๆครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้เป๊ะๆก็โทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอาครับพี่น้องนะครับ วัดให้เนี่ยนะครับ ว่าจุดเด่นเพิ่นก็คือกล้ามเนื้อนะครับกระดูกนะครับพี่น้องตัวนี้ บันไทยได้บันไทยที่หนานะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับงัวงามๆนะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ได้
091
091
โอ้ย093 093
093ครับพี่น้อง
412
112
412
093 412
3246
3246นะครับ ไอ้ยังก็ ไอ้อัดครับพี่น้องนะครับงัวงามอยู่สารคามห้อยน้อยเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับผม เดี๋ยวไปยังขอไปเบิ่งข้างในก่อนครับ งัวไหลเด้อครับพี่น้องนะครับ ผู้อยากหางัวงาม
ว่าได้สิบหยังไปเบิ่ง
มาตา
ยังไม่ว่า
บ่จ้อย
ก็เขา
สิบหยัง
ตา
มาจุ่มนี่แหละครับพี่น้องจบนะครับงัวงามนะครับเขามาจุ่มเดียวก็เหี่ยวเลยล่ะนะครับ
จังได ฟอนดีตอนนั้นมองนั่นน่ะ เสียสัตว์
เดี๋ยววน ย่างไปเรื่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับบ่าวสิเข้าไป เฮ็ดธุระนะครับพี่น้องก็ถ่ายแต่ของสวยของงามนะครับให้พี่น้องนะครับรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นำแหน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไว้ในคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ เอา คลิปหน้าคลิปใหม่ก็จังพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับอยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแฮงนะครับทุกคนทุกท่านครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ